ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายก้าวนะครับนายก้าววันนี้เข้าสู่ชั่วโมงแห่ง coding ชั่วโมงที่ 2 กันนะครับ เราไปดูกันเลยวันนี้จะ มีอะไรให้เด็กๆนะครับรวมถึงคุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมกันไปกันเลยครับ ชั่วโมงแห่ง coding ชั่วโมงที่ 2 ในครั้งนี้นะครับนำเอา เว็บไซต์เดิมก็คือ www.code.org นั่นเองนะครับมาให้ทุกๆคนได้ร่วมเล่นร่วมทำกิจกรรมกันนะครับขั้นแรกเข้าไปที่นักเรียนกันเลยนะครับ เข้าไปนักเรียนเสร็จแล้วก็เริ่มกับคอร์สที่1นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ ร่วมเล่นกับคอร์สที่1ไปแล้วนะครับวันนี้ก็คือคอร์สที่1ยังอยู่นะครับแต่จะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนุกนะครับเป็นกิจกรรมที่16นั่นเองนะครับกิจกรรมสร้างเรื่องนะครับเรามาสร้างเรื่องกันดีกว่าว่าจะเป็นการสร้างเรื่องอะไรนะครับ นะครับเริ่มบทที่16กันนะครับเป็นเพลแลบการสร้างเรื่องนะครับอันแรกเขาบอกว่า คุณเนี่ยสามารถทำให้สุนัขตัวนี้พูดว่าสวัสดีชาวโลกได้หรือเปล่าโอ้โหแหมทำได้หรือเปล่านะครับยังถ้าทำไม่ได้ยังไงหรือทำอย่างไรก็ลองมาดูกันดีกว่านะครับก็จะมีทางกล่องเครื่องมือนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ทำงานนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเรียกใช้งานเนี่ยมันจะทำอย่างไรนะครับเราก็ลากกล่องเครื่องมือมาเลยนะครับ เขาบอกด้านบนคำแนะนำก็คือคุณสามารถทำให้สุนัขตัวเนี้ยพูดว่าสวัสดีชาวโลกนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรียกใช้งานเนี่ย สุนัขเนี่ยก็จะพูดว่าสวัสดีชาวโลกเพราะฉะนั้นนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าสวัสดี ชาวโลก เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเราก็กดเริ่ม สุนัขก็จะพูดว่าสวัสดีชาวโลกนั่นเองนะครับโอ้โหผ่านไปแล้วง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับอันที่2แล้วเขาบอกว่าคุณสามารถทำให้สุนัขพูดบางอย่างหลังจากนั้นก็ให้แมวพูดบางอย่างได้ไหม นะครับเหมือนเดิมกล่องเครื่องมือทางด้านซ้ายแล้วก็พื้นที่ทำงานทางด้านขวา นะครับเราก็ลากมาก่อนนะเขาบอกว่าคุณสามารถทำให้สุนัขพูดบางอย่าง แล้วให้สุนัขพูดอะไรกันดีนะครับเราเอาเหมือนเดิมดีกว่านะสุนัขพูดว่าอะไรสวัสดีชาวโลก เขาบอกว่าแล้วหลังจากนั้นก็ให้แมวพูดบางอย่างได้ไหม นะครับเราก็ลากมานะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยการกดลูกศรเนี่ยนะครับแต่เขาบอกว่าหลังจากนั้นให้แมวพูดแล้วก็เปลี่ยนเป็นแมวนะครับให้พูดบางอย่างได้ไหมนะครับเราพูดอะไรกันดีนะครับหมาพูดสวัสดีชาวโลกแมวพูดว่าอะไรดี ก็สวัสดีเจ้าหมาแล้วกันนะครับ จะให้มันพูดอะไรก็สามารถพิมพ์ได้นะครับสวัสดีเจ้าหมา น้อย สวัสดีเจ้าหมาน้อยนะครับเราก็มากดเริ่มทางด้านซ้ายกันเลย นะครับพอหมาพูดสวัสดีชาวโลกเสร็จ จากนั้นแมวบอกว่าสวัสดีเจ้าหมาน้อยนะครับแค่นี้ก็ผ่านแล้ว นะครับ เราก็ไปต่อนะครับเมื่อผ่านแล้ว นะครับเรามาลองอีกอันนึงกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ร่วมเล่นกันนะครับเพราะว่าคุณสามารถเขียนโปรแกรมที่จะทำให้สุนัขตัวเนี้ยขยับไปหาแมวได้ไหม นะครับเราจะทำอย่างไรให้สุนัขนะครับสุนัขอยู่นี่นะครับขยับไปหาแมวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียกใช้งาน นะครับก็จะต้องอะไรให้เจ้าหมาเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางไหนไปทางซ้ายหรือทางขวา นะครับเฉลยก็คือไปทางขวานั่นเองนะครับเมื่อเรียกใช้งานให้สุนัขเนี่ยไปทางขวานะครับเพื่อที่ให้สุนัขเนี่ยขยับไปหาแมวนะเมื่อเราลากเสร็จแล้วเราก็เริ่มกดได้เลยนะครับงั้นมันก็ขยับไปหา แมวเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะมีบทที่ 4 บทที่5นะครับให้ทุกคนได้ร่วมเล่นนะครับได้เล่นกันดูก็ไปลองทำกันดูนะครับหลังจากนั้นพอถึง บทที่ 6 เนี่ย เราก็สามารถแต่งเรื่องของตัวเราเองขึ้นมาได้ นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าสามารถแต่งเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ ก็คืออันแรกทางด้านซ้ายคือกล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือมีอะไรบ้าง เราก็เริ่มอันแรกกันก่อนนะครับมันจะมีคำว่าแสดงนะครับ แสดงแล้วก็มีสัตว์ต่างๆให้เราเลือกมากมายนะครับจะให้เป็นตัวไหนขึ้นมาเราก็สามารถกดได้ นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น เราจะให้ตัวอะไรขึ้นมาเราจะให้เป็นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับขึ้นมาเราก็ลากเข้ามา พื้นที่ทางด้านขวาก็คือเป็นพื้นที่ทำงานของมันนะครับของโค้ดเนี่ยนะครับอย่างที่บอกก็คือเมื่อเรียกใช้งานจะให้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็อย่างที่บอกคือเมื่อเรียกใช้งานเนี่ยให้แสดงตัวสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยนะครับขึ้นมาน่าจะเป็นซอมบี้เนาะนะครับขึ้นมาหลังจากนั้นทำอะไรต่อนะครับมาดูกล่องเครื่องมือทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีคำว่า ให้มันเนี่ยพูดว่า นะครับพูดว่าก็ได้นะครับพูดว่าอะไรก็พิมพ์ไปนะครับพูดว่าก็คือเราจะต้องเลือกเจ้าสัตว์ต่างๆที่เราเลือกให้มันขึ้นทางด้านขวานั่นเองนะครับให้มันขึ้นอะไรนะครับเราก็ต้องเลือกตัวนั้นให้มันพูดให้มันเป็นตัวอะไรนะครับจากนั้น เคลื่อนที่ไปทางไหนเราก็สามารถให้มันเคลื่อนที่ได้ นะครับ แล้วก็ต่อมาคือด้านล่าง เมื่อมันสัมผัสกัน อะไรสัมผัสกับอะไร นะครับ เราก็สามารถเลือกกันได้ นะครับ ต่อมาก็คือ ตั้งค่าพื้นหลังนะครับ ให้พื้นหลังเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ก็สามารถสร้างได้ตั้งได้ ยกตัวอย่างเนี่ยสมมติจะตั้งค่าพื้นหลังให้เป็นมีสายรุ้งนะครับ เป็นฉากพื้นหลังก็ได้ นะครับ หรือจะให้ชุด ของเจ้าตัวไหน นะครับ สมมุติ เจ้าตัวสัตว์ประหลาดของเรานะครับ มีความเร็วเป็นอะไรนะเป็นหอยทากเป็นกระต่ายเร็วต่างๆได้นะครับ ต่อมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ จะให้เจ้าตัวเนี้ยอารมณ์เป็นอย่างไร อารมณ์ดี อารมณ์ยิ้มแย้มนะครับ แล้วก็สามารถเลือกแล้วก็ใส่เข้าไปได้ ต่อมาก็คือเรื่องเสียงนะครับ เราก็สามารถเล่นเสียงได้ต่างๆนะครับ ว่าให้มีเสียงอะไรเกิดอะไรขึ้น นะครับ ต่อไปก็คือให้มันหายไปอยู่ดีหายไปนะครับ ตัวอะไรหายไปนะ ก็สามารถทำได้ นะครับ ก็คือเราสามารถลากแล้วมันจะทำงานเป็นขั้นตอนนะครับ ทางด้านขวานะก็คือเมื่อได้ใช้งานแสดงขึ้นมาอะไรต่างๆ แสดงอารมณ์ต่างๆนะครับ เมื่อเราลองเล่นลองตั้งอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเริ่มได้เลย มันก็จะออกมาเป็นตามสิ่งนั้นนั่นเอง นะครับ ก็สามารถไปลองกดลองตั้งสร้างเรื่องราวต่างๆ ขึ้นกันมาได้นะ ให้มันเกิดขึ้นให้มันหายไป นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ เมื่อ เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าเสร็จนะจะมีคำว่าเสร็จเนี่ย นะครับ เราก็สามารถแชร์เรื่องราวต่างๆ ที่เราทำเนี่ยนะครับ สามารถให้คนอื่นเล่นได้นะครับ ก็คือว่าเนี่ยเราสามารถเอาโค้ดนะครับ เอาเว็บไซต์ตรงเนี้ยต่างๆเนี่ยนะครับ เราก๊อปไปให้คนอื่นเล่นนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นแชร์ทาง Facebook นะครับ หรือจะเป็นกดส่งไปทางโทรศัพท์ก็สามารถทำได้นะครับ ให้เขาเนี่ยสแกน QR code ของเราเพื่อไปเล่นเกมของเราไปเล่นโค้ดของเราที่จะสร้างขึ้นมาก็สามารถทำได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะชั่วโมงแห่ง coding ชั่วโมงที่2นะครับก็นำเอาเกี่ยวกับการ เพลย์แลป การสร้างเรื่องราวต่างๆของโค้ดนะครับ มาฝากเด็กๆนะครับรวมถึงคุณผู้ชมทุกท่าน ก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะครับทำอย่างไรอย่าลืมแบ่งปันกันด้วยนะครับ ฝากกันด้วยใคร ที่มาดูช่องนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปใหม่มาทุกวันเสาร์นะครับ ช่วง 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ